รางวัลนักมวยไทยประยุกต์ยอดเยี่ยม ตะวันฉาย PK แสนชัยมวยไทยยิม ผลงานครองแชมป์วันแชมเปี้ยนชิพมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทโดยป้องกันแชมป์ได้ทุกครั้ง เสกสรรอขวัญเมือง ผลงานชกมวยไทยชนะติดต่อกัน 8 ไฟต์ในรายการวันลุมพินี และได้สัญญามูลค่า 3.5 ล้านจากวันแชมเปี้ยนชิพ ลำน้ำมูลเล็กออัจฉริยะ ผลงานครองแชมป์ RWS รุ่นไลท์เวทปี 2023 ตะวันฉาย PK แสนชัยมวยไทยยิม เสกสรรอขวัญเมือง ลำน้ำมูลเล็กออัจฉริยะ
สำหรับรางวัลนักมวยไทยประยุกต์ยอดเยี่ยมประจำปี 2566 ได้แก่ ตะวันฉาย PK แสนชัยมวยไทยยิมค่ะ แสดงความยินดีด้วยนะคะ ไม่ได้หน้าตาดีอย่างเดียวนะคะ หมัดมวยนี่สุดยอดค่ะ เจ้าตัวยังมีความฝันหลังจากนี้ด้วยนะคะ มวยไทยสุดยอดแล้วเจ้าตัวบอกว่าความฝันต่อไปก็คือการคว้าแชมป์คิกบ็อกซิ่งนั่นเองค่ะเดี๋ยวเรารอติดตามค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ไปต่อที่รางวัลสุดท้าย